I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, oh.
แล้วแบบไหนจ่ายแบบไหนไม่จ่าย คุณ saowanee งงมากเลย เหมือนคุยกับตัวแทนบอกว่าจ่าย แต่พอจริงๆ พอทำเรื่องเคลมจริงๆ ก็ไม่จ่าย ถูกปฏิเสธเคลมหรือว่าการเรียกร้องสินไหมไป งง คลิปนี้จะพูดถึงในเรื่องของ ข้อปฏิเสธที่บริษัทประกันชีวิตปฏิเสธในการจ่ายสินไหม วันนี้เรามาดูแค่5เหตุผลนะคะ หรือว่า 5 เหตุการณ์ที่บริษัทประกันชีวิตปฏิเสธการจ่ายสินไหมนะคะ ก่อนที่จะไปดูทั้งหมดหรือว่าดูรายละเอียดนะคะ ฝากติดตามช่องของคุณ saowanee ด้วยนะคะ เพื่อให้เราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ หรือว่าเรื่องที่มันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับการรักษาสิทธิ์ในเรื่องของกรมธรรม์ที่ท่านถืออยู่นะคะ ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการปกปิด หรือว่า ปิดบังเนื้อหาสาระที่มันมีผลต่อการพิจารณารับประกัน อย่างเช่น ผู้ประกันเองนะคะ ปกปิดเรื่องของสุขภาพ เจ็บป่วยด้วยอาการนี้ แต่ไม่ได้เปิดเผยให้กับตัวแทนในเรื่องของการทำใบคำขอ อันนี้ถือว่าการทำสัญญาก็มันไม่มีผลการให้ความคุ้มครองตั้งแต่แรกนะคะ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นสาระสำคัญที่พบเจอบ่อยนะ ไม่ใช่ค่ะ ที่มันเป็นสาระสำคัญเลยก็คือเป็นการปกปิดเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ลูกค้าทำอาชีพ เป็นช่างไฟฟ้า แต่แถลงว่าเป็นลูกจ้าง ไม่ได้ใส่รายละเอียดดีเทล พอเกิดเหตุที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าช็อต อันนี้บริษัทประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นการปฏิเสธความคุ้มครองได้นะคะ เรื่องของ สุขภาพอาชีพนะคะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ประกันเองนะคะ ต้องเปิดเผยให้กับตัวแทนเพื่อในการนำส่งใบคำขอประกอบการพิจารณานะคะ ไม่ใช่ว่าปิดบังเพื่อให้ใบคำขอของเราอนุมัติออกมาเป็นเล่มกรมธรรม์แล้วถือว่าความคุ้มครองนั้นเกิดขึ้นนะคะ คือมันจะทำให้ทั้งลูกค้าเอง ตัวแทนที่ให้บริการเองนะคะ เสียเวลาร่วมกันนะคะ เพื่อให้ ผลของความคุ้มครองเกิดขึ้น เราควรเปิดเผยนะคะ เปิดเผยข้อมูลที่มันเป็นสาระสำคัญนะคะ ข้อที่2ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของผู้ประกันเองนะคะ ฆ่าตัวเองตายภายใน1ปีนะคะ ถ้าวันนี้เราเริ่มทำสัญญา ผู้ประกันตัดสินใจ ฆ่าตัวเองตาย ภายในกรมธรรม์มีอายุเพียงแค่1ปีอันนี้บริษัทประกันก็ไม่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของการจ่ายสินไหมนะคะ ก็ มีคนถามนะคะว่าถ้าหลังจากนั้นล่ะก็ขอให้มันทำตามเงื่อนไขข้อที่พูดไปเมื่อกี้นะคะถ้าหลังจากนั้นก็บริษัทประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นการจ่ายนะคะเป็นการจ่ายผลประโยชน์ตามเงื่อนไขนะคะข้อ3ค่ะในส่วนของตัวผู้รับผลประโยชน์นะคะผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้เอาประกันนะคะผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้เอาประกันตายอันนี้จะไม่มีระยะเวลานะคะเห็น ลูกค้าหลายท่านนะคะถามมาว่า ถือกรมธรรม์มาแล้ว10 ปีอย่างเงี้ยถ้าอย่างกรณีอย่างข่าวเนาะอย่างข่าวไอ้คุณอะไรนะคุณแอมฉายาแอมไซยานานะ ไซยาไนท์เนาะที่วางยาสามีถ้าสามีของคุณแอมเนาะซื้อประกันชีวิตแล้วคุณแอมเป็นผู้รับผลประโยชน์เอง อันนี้บริษัทประกันก็ปฏิเสธการจ่ายสินไหมนะคะเท่ากับว่าความคุ้มครองนี้ถูกสิ้นสุดลงเมื่อสืบทราบได้ว่าผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้ประกันตายโดยเจตนานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีเรื่องถกเถียงกันมาบางครั้งก็อาศัยคดีแต่ว่าถ้าสืบตัดสินได้ว่าผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้ประกันตายอันนี้ไม่ได้ยึดถือว่ากรมธรรม์นี้จะมีอายุเท่าไหร่นะคะความคุ้มครองก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ ข้อ4ค่ะในส่วนของตัว สัญญาประกันชีวิต ครบหรือว่าไม่มีความคุ้มครองหรือภาษาตัวแทนเขาเรียกว่าขาดอายุกรมธรรม์หรือว่าภาษาลูกค้าก็คือว่าไม่ได้จ่ายเบี้ยประกันต่ออันนี้นะคะ กรมธรรม์จะไม่มีความคุ้มครองนะคะหรือเคยมีลูกค้าเคยมีผู้รับผลประโยชน์หลายท่านนะคะ พอญาติเสียชีวิตก็ถือกรมธรรม์มา เรียกร้องขอสินไหม แต่พอตรวจดูกรมธรรม์แล้วพบว่ากรมธรรม์นี้ครบสัญญาไปแล้วอีกส่วนหนึ่งกรมธรรม์ที่ครบสัญญาไปแล้วก็ไม่มีผลในเรื่องของการให้ความคุ้มครองชีวิตนะคะก็กรมธรรม์ที่ ไม่มีความคุ้มครองในส่วนของข้อ4ก็คือว่าด้วยในเรื่องของการ กรมธรรม์นั้นไม่ขาดความคุ้มครองไปแล้วอันนี้ก็ไม่มีความคุ้มครองนะคะในส่วนของข้อ5นะคะก็ไม่ได้ซื้อประกันชีวิตนะคะก็ อย่างตัวอย่างเช่นเนาะลูกค้าซื้อประกันแต่เข้าใจว่าเป็นประกันชีวิตแต่พอดูเงื่อนไขสัญญาก็คือเป็นประกันอุบัติเหตุนะคะไม่ว่าจะซื้อทุนเท่าไหร่แต่ถ้าลูกค้าเสียชีวิต ด้วยที่ไม่ใช่ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ตัวนี้ ความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตก็ไม่มีผล รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ ก็รับความคุ้มครองที่เราไม่จัดว่าประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุอยู่ในกลุ่มของประกันชีวิต ก็เพราะว่าประกันอุบัติเหตุมันเป็นการคุ้มครองปีต่อปี ส่วนใหญ่ก็จะมี ให้ลูกค้าเลือก บริหารหรือว่าจัดสรรตามบริษัทประกันภัย ก็จะเห็นได้เยอะตามธนาคารที่เราถือ ATM นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวประกันชีวิตเองนะคะ ตัว สัญญาพวกนี้ก็จะเป็นสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ถ้า ส่วนนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่า ประกันชีวิตไม่ให้ความคุ้มครอง ถ้าเราไม่มีในส่วนของการซื้อผลประโยชน์เรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับตัว 5 เหตุการณ์ที่ประกันชีวิตไม่ให้ความคุ้มครอง ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ ยังต้องการความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความคุ้มครองด้าน ประกันชีวิตอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะ